เจมมี่เจมส์อวยพรวันเกิดณิชา ทำเอาชาวเน็ตถูกใจสิ่งนี้ ท่ามกลางเรื่องราวดราม่า ยังมีเรื่องราวดีๆเข้ามา สำหรับนางเอกสาวหน้าหวานอย่างณิชา ณัฏฐณิชา ที่ล่าสุดแท็กทีมเพื่อนซี้เดือนเมษา อย่างนักร้องนักแสดงหนุ่ม เจมส์ธีรดล หรือเจมมี่เจมส์จัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดร่วมกันอย่างสนุกสนานและอบอุ่น บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยเหล่าเพื่อนพ้องคนสนิท ทั้งในและนอกวงการบันเทิงที่ต่างพร้อมใจกันมาร่วมอวยพร และแสดงความยินดีกับทั้งคู่ และหนึ่งในโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่น จนแฟนๆต้องยิ้มตาม ก็คือการปรากฏตัวของนางเอกรุ่นพี่อย่างเต้ย จรินทร์พร ที่มาร่วมงานวันเกิดของณิชาอย่างน่ารักและอบอุ่น แต่ที่เรียกเสียงฮือฮาจากผู้ที่มาร่วมงานแบบเต็มๆ และกลายเป็นไวรัลทันที ก็คือโมเมนต์ในช่วงที่ณิชาและเจมส์กำลังเป่าเค้กอวยพรวันเกิดด้วยกัน โดยหนุ่มเจมส์ได้กล่าวคำอวยพรวันเกิดให้กับณิชา ด้วยประโยคสุดแรงว่าขอให้คนเอี้ยเอี้ยออกไปจากชีวิต ทำเอาณิชาถึงกับรีบเอามือมาปิดปากเพื่อนซีอย่างรวดเร็วทันที ก่อนที่จะก้มลงไปเป่าเค้กของตัวเอง จากนั้นหนุ่มเจมส์ก็รีบพูดต่อด้วยน้ำเสียงติดตลกว่าอ๋อออกไปแล้ว พร้อมกับเอามือปิดปากตัวเองตาม ทำเอาชาวเน็ตถูกใจและยกให้เป็น เอ็ม วี พี ในวันนี้